อืมเป็นไงเป็นไงลูกเป็นไงเป็นไงโอ้ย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 ดูสิไอ้เจ้าหมาบ้านนี่ดูสิดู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 นี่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 ยายเจ็บนะแม่นะโอ้ เดี๋ยวเหอะหมาพวกนี้เดี๋ยวเนี่ยจะตีให้ตายเลยดูสิโอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ย เนี่ยเนี่ยปีนยายจนล้มเนี่ยเนี่ยปีนยายจนล้มปีนจนล้มเนี่ยเนี่ยปีนอีกไหมเจ้าหลังนี่แน่ตีให้ตายเลยเนี่ยเนี่ย โอ้ยทำงานในบ้านจนลืมเลยเรา โอ้ยได้เวลาปล่อยน้องหมาแล้วนี่นะ ห้าโมงเย็นแล้ว โอ้ยเป็นไงชาแบท เนี่ยยายลืมเวลาแล้วลูกโถน่าสงสารจริงๆเลย โอ้ได้เวลาปล่อยแล้วยายไม่ยอมมาปล่อยใช่ไหมลูกเนี่ยคอยอยู่สิ อืม อืมเป็นไงเป็นไงลูกเป็นไงเป็นไงโอ้ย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 ดูสิไอ้เจ้าหมาบ้านนี่ดูสิดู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 นี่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 ยายเจ็บนะแม่นะโอ้ โอ้ยหมาบ้าเนี่ย โอ้ย อืมเดี๋ยวเหอะหมาพวกนี้เดี๋ยวเนี่ยจะตีให้ตายเลยดูสิโอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ยเนี่ยเนี่ยปีนยายจนล้มเนี่ยเนี่ยปีนยายจนล้มปีนจนล้มเนี่ยเนี่ยปีนอีกไหมเจ้าหลังนี่แน่ตีให้ตายเลยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยยายตีน้องหมาทำไมอะครับ
ไม่ต้องมาห้ามยายเลยลูกเนี่ยยายโมโหเนี่ยมันปีนยายจนล้มเข่าเจ็บเลยดูสิเนี่ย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 ดื้อจริงๆเลยเนี่ยไม่ต้องมาห้ามเลยเนี่ยยายว่าตีให้เจ็บเจ็บหรอกเนี่ย
ยายครับพอเถอะครับหมามันดีใจครับมันก็เลยปีนมันแลกยายด้วยอะ
มันรักยายหรือน้องเฟิร์สว่ารักแบบนี้ไม่ค่อยไหวนะลูกนะโอ้ยกระดูกกระเดี่ยวเข็ดหดดูสิเนี่ยตัวตัวเล็กที่ไหนอ่ะตัวโตดูสิเนี่ยไอ้เจ้าแมทเนี่ย เนี่ย
ไปไปจะเบ็ดไป จะไปเล่นไปไหนก็เล่นไป
เอาไปอยู่ข้างยายเดี๋ยวยายตีตายเลย นี่ดีนะเฟิร์สมาช่วยไอ้เจ้าแบทแมนเดี๋ยวค่ำนี้คอยดูยายไม่ให้กินข้าวเลยคอยดูให้อดอาหารก็ไม่ให้กิน อ้าว เจ้าแดง ยายเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยเจ้าหมาจรตัวนี้เข้ามาขโมยข้าวกินอีกแล้ว ตีจะตายเลยวันนี้เป็นยังไงฮะเป็นยังไงเนี่ย โมโหจริงๆเลยวันนี้ เฮ้อ มีแต่หมาหัวขโมยมีแต่หมาปีนให้เจ็บตัว
ยายอย่าไปโกรธมันเลยครับเจ้าแดงอ่ะมันเป็นหมาจรนะครับดูสิมันยิ้มอีกแล้วเนี่ย แล้ววันนี้ยายเป็นอะไรอะครับทำไมขี้หงุดหงิดจังเลยเรื่องนิดเดียวก็ทำเป็นเรื่องหงุดหงิดจะได้
เนี่ยเฟิร์สจะไม่ยายหงุดหงิดได้ไงเนี่ยซื้อหวยโดนหวยกินเรียบเลยวันนี้ยายซื้อไปตั้งหลายตังค์เนี่ย เฮ้ยหงุดหงิด เสียดายตังค์ก็เสียดายหวยก็ไม่ถูก เนี่ยต้องมาโดนหมาปีนล้มอีกเนี่ยเจ้าแดงก็เข้าไปขโมยข้าวกินอีกโอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดจริงๆเลย
เฮ้ยเรื่องแค่นี้ ยายเราเนี่ยไม่ไหวเลย
<laughs>